โรงเรียนภูมิซรอลวิทยา แหล่งเรียนรู้ดี เคียงคู่วิถีชุมชน สร้างคนให้มีคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่โรงเรียนมาตรฐานสากล ภายใต้การบริหารงานโดยนายทัศพรคำปลิว แหล่งเรียนรู้ดีที่ส่งเสริม สนับสนุน และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างครอบคลุมและรอบด้าน สำหรับกิจกรรมทางดนตรี โรงเรียนภูมิซรอลวิทยา มีวงดุริยางค์ PRW Orchestra Band ซึ่งเป็นกิจกรรมที่พัฒนาผู้เรียน โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียน มีความคิดและความจำที่แม่นยำ เป็นการฝึกสมาธิและวินัย ฝึกฝนให้เป็นผู้มีความใจเย็น ฝึกการทำงานร่วมกับผู้อื่น อีกทั้งยังเป็นการสร้างความมั่นใจเพื่อต่อยอดเป็นอาชีพหรืออาชีพเสริมได้ โรงเรียนภูมิซรอลวิทยา นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พร้อมแล้วครับ กับการบริการชุมชนด้านกิจกรรมทางดนตรี วงดุริยางค์ซึ่งผลงานล่าสุดของวงดุริยางค์โรงเรียนภูมิซรอลวิทยา PRW Orchestra Band ได้ออกบริการชุมชน โดยมีโอกาสนำขบวนนักกีฬาเข้าสู่สนามในการแข่งขันกีฬาภายในของโรงเรียนบ้านบึงมะลู